พี่ครับพี่ครับ คนทุนน้อยสามารถเทรดได้ไหมครับ แล้วทุนน้อยที่จะมาเทรดเนี่ยคิดว่าตัวเองมีความรู้แน่นหรือยังมีประสบการณ์มากพอหรือเปล่า คิดว่าถ้าเสียเงินก้อนนี้ไปอ่ะเราจะรับได้ไหมงั้นแปลว่าต้องใช้ทุนเยอะในการเทรดใช่ไหมครับถ้างั้นผมก็เอาเงินทุนเยอะๆเนี่ยมาใช้เทรดดีกว่าไหมครับแล้วไอ้การที่ใช้ทุนเยอะในการเทรดอ่ะจะมั่นใจได้ยังไงว่าเราอ่ะจะไม่ overtrade ไม่มีอารมณ์ในการเทรดแล้วสุดท้าย ก็พอร์ตแตกไปในที่สุด เคยสงสัยกันไหมครับว่าถ้าเรามีทุนน้อยจะเริ่มต้นลงทุนยังไงให้ปลอดภัย หรือการที่เรามีเงินเยอะมันแปลว่าเราพร้อมสำหรับการลงทุนแล้วจริงๆเหรอ วันนี้ผมจะพามาหาคำตอบกันครับ ว่าเงินทุนน้อยหรือเงินทุนมาก มีความสำคัญมากขนาดไหนนั่นเอง สวัสดีทุกคนนะครับอยู่กับบอสนะครับ Life a Boss นะครับวันนี้เราจะมาตั้งคำถามกันว่า มีเงินทุนน้อยหรือมีเงินทุนมาก มีความสำคัญมากน้อยขนาดไหนนั่นเองก็มาในส่วนแรกกันก่อนนะครับ ส่วนแรกนะครับก็จะเป็นในส่วนของคนที่มีทุนน้อยนะครับ ซึ่งทุนน้อยเนี่ยไม่ต้องกังวลไปเลยนะครับ เพราะว่าทุนน้อยเองก็มีข้อดีอยู่นะครับ เพราะว่า1นะครับคนที่มีทุนน้อยเนี่ยแน่นอนว่าเราเองไม่ได้มีงบที่จัดแจงไว้สำหรับการลงทุนเยอะนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยในการลงทุนแต่ละครั้งเนี่ยเราเองก็จำเป็นที่ต้องหาความรู้แบบแน่น ๆ เลยนะครับ หาความรู้หรือหาเครื่องมือนะครับ ที่จะช่วยให้เราเนี่ยเน้นไปที่ความแม่นยำและความละเอียดมากขึ้นในการลงทุนนั่นเอง แล้วก็ที่สำคัญนะครับคือคนทุนน้อยเนี่ยต้องท่องไว้เสมอว่าการเรียนรู้การลงทุนเนี่ยต้องค่อยเป็นค่อยไปนะครับ เพราะเราเนี่ยไม่ได้มีเงินทุนที่เยอะเหมือนกับคนอื่นนะครับ บางทีเราเห็นคนที่เขามีทุนเยอะ สามารถทำกำไรได้แบบหลักพันเหรียญหมื่นเหรียญแสนเหรียญนะครับ แต่ว่าเรามีทุนไม่ได้เยอะขนาดนั้นนะครับ แต่เราอยากที่จะได้กำไรแบบนั้นเนี่ยสิ่งหนึ่งนะครับที่จะเป็นกับดักสำหรับคนที่มีทุนน้อยเลยก็คือการ overtrade นั่นเอง หรือเรียกง่ายๆนะครับว่าเป็นการใช้ความเสี่ยงที่ใหญ่มากเกินกว่าขนาดพอร์ตของเรามหาศาลนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยการที่เราใช้ความเสี่ยงเยอะก็แปลว่ามันก็มีโอกาสที่เราเนี่ยจะได้กำไรที่เยอะก็จริง แต่ในอีกมุมหนึ่งก็หมายความว่าเราเองก็มีความเสี่ยงที่จะพอร์ตแตกเช่นกัน เพราะฉะนั้นนะครับใครที่มีทุนน้อยเนี่ยผมแนะนำว่าให้ค่อยๆเริ่มจากการเรียนรู้ ค่อยๆเรียนรู้ ค่อยๆศึกษาไปนะครับ แล้วก็ค่อยๆลงทุนในความเสี่ยงในปริมาณที่เหมาะสมกับขนาดพอร์ตของเรานั่นเอง ซึ่งแน่นอนครับว่าคนที่มีทุนน้อยเนี่ยเราจะมาหวังฟลุกไม่ได้นะครับ ฟลุกแบบเงินน้อยปุ๊บทีเดียวช็อตเดียวรวยเลยแบบนี้ เราไม่สามารถทำได้นะครับ หรือบางคนอาจจะทำได้จริงๆนะครับ แต่คำถามคือไอ้คำว่าทำได้ใน big shot ของเราเนี่ยเราสามารถทำมันซ้ำได้หรือเปล่า บางครั้งนะครับ คนที่มีทุนน้อยส่วนใหญ่ก็มักจะชอบติดกับดักในเรื่องของการที่ได้ big shot มา1ครั้ง แล้วเรารู้สึกว่าเราได้ big shot มาแล้ว เราได้กำไรแบบมหาศาลเกินพอร์ตเรามาแบบ 100% 500% 1,000% มาแล้ว เราก็เลยรู้สึกว่าเรามีกำไรในส่วนที่สามารถเทรดต่อได้เรากลายเป็นคนที่มีทุนหนาแล้วเพราะเราได้ big shot มา สุดท้ายนะครับ ความจริงก็จะมาตบหน้าเราว่า big shot ในชีวิตของคนคนเราครับ มันเกิดไม่บ่อยหรอกครับ แต่ถ้าอยากให้ big shot แบบนี้อยากให้ได้กำไรต่อเนื่องระยะยาวเนี่ยเราก็ต้องกลับมาดูในเรื่องของการบริหารพอร์ตนะครับ แล้วก็การใช้เทคนิคในการเทรดใช้เครื่องมือในการเทรด ในรูปแบบที่ทำซ้ำได้มั่นคงและปลอดภัย ให้เหมาะสมสำหรับคนที่มีทุนน้อยนั่นเอง คนที่มีทุนน้อยนะครับก็ให้ท่องไว้เสมอนะครับว่าให้เริ่มจากการเรียนรู้นะครับไม่ใช่หวังผลกำไรอย่างรวดเร็ว แล้วอีกอย่างหนึ่งที่สำคัญนะครับแน่นอนว่าเราทุนน้อยเราต้องเน้นความปลอดภัย เพราะฉะนั้นเนี่ยเราต้องเน้นไปที่การใช้แผนการเทรดที่เรียบง่าย แล้วก็เน้นความแม่นยำนั่นเอง และสิ่งสำคัญที่ต้องท่องไว้เสมอนะครับเมื่อเราปั้นพอร์ตได้ถึงระดับหนึ่งแล้วนะครับไม่ใช่แปลว่าเราจะสามารถเทรดแบบคนที่มีพอร์ตใหญ่ได้แล้ว แต่สิ่งสำคัญที่ต้องท่องไว้คือ เมื่อพอร์ตเราโตขึ้น เราจะมีการจัดการความเสี่ยงยังไง เราจะมีการแบ่งเงินอยู่ในพอร์ตและกับแบ่งเงินเอามาใช้ในชีวิตจริงยังไงได้บ้าง เพราะคนที่มีทุนน้อยส่วนใหญ่นะครับมักจะมี mindset ที่ว่าปั้นพอร์ตให้โตไปเรื่อยๆ โตไปเรื่อยๆ โตไปเรื่อยๆ เดี๋ยววันหนึ่งก็มีพอร์ตใหญ่แล้วก็สามารถทำกำไรได้เยอะเอง จนบางครั้งในระหว่างทางที่เราเทรด เราก็ลืมที่จะถอนเงินออกมาใช้ชีวิตบ้าง ถอนเงินทุนกลับคืนมาบ้าง ถอนกำไรเอามาเผื่อบ้าง เผื่อเป็นแผน A แผน B แผน C นะครับ เผื่อไว้ในกรณีที่มันเกิด worst case หรือกรณีที่เลวร้ายที่สุดนั่นเอง เพราะฉะนั้นนะครับทุนน้อยยิ่งต้องจัดการความเสี่ยงให้ดีเลย ก็สำหรับคนทุนน้อยนะครับ อย่างที่ผมบอกนะครับ เรียนรู้ให้เยอะๆนะครับ ก็ถ้าใครที่อยากที่จะเรียนรู้นะครับ ก็สามารถทักมาคุยกันได้นะครับ เพราะว่าผมเองเนี่ยก็มีรับสอนอยู่บ้างนะครับ ก็ไม่ได้รับสอนเยอะขนาดนั้นนะครับ ก็สามารถทักมาคุยกันได้นะครับ จะได้รู้ว่าวิธีการที่เราจะเริ่มลงทุนจากเงินเล็กๆเนี่ยแล้วก็มีความปลอดภัยมีประสิทธิภาพเนี่ยเราจะสามารถค่อยๆเป็นค่อย ๆ ไปยังไงได้บ้างนะครับ ผมเองก็จะมีคำแนะนำที่หลากหลายนะครับ ทั้งสำหรับคนที่มีเงินทุนจำนวนน้อยนะครับ แล้วก็สำหรับคนที่มีเงินทุนจำนวนมากนะครับ ส่วนคนที่มีเงินทุนมากล่ะ การมีเงินทุนมากก็ใช่ว่าจะปลอดภัยกว่าการที่มีเงินทุนน้อยนะครับ เพราะผมเองก็เห็นหลายคนนะครับที่เริ่มจากเงินทุนที่มากนะครับ แล้วก็เอาไป overtrade นะครับ หรือว่าใช้อารมณ์ร่วมในการเทรดนะครับ จนสุดท้ายเนี่ยผลลัพธ์ก็ไม่ได้เป็นอย่างที่คาดหวังนั่นเอง แต่ว่าคนที่มีทุนมากเนี่ยก็มีส่วนที่เป็นต่อสำหรับคนที่มีเงินทุนน้อยเหมือนกัน เพราะว่าการที่เรามีเงินทุนมากนะครับ หมายความว่าเราสามารถจัดการความเสี่ยง สามารถวางแผนเทรดได้หลากหลายมากกว่านะครับ อย่างผมยกตัวอย่างการทำกำไรจากทั้ง 2 รูปแบบนะครับ ยกตัวอย่างคนที่มีเงิน 10,000 เหรียญนะครับ การทำกำไร 1%เขาบอกว่าก็เพียงพอแล้วนะครับ ก็คือ 1% ของ 10,000 เหรียญก็คือ 100 เหรียญนั่นเอง เพราะฉะนั้นเนี่ยการทำกำไรพอร์ตหมื่นเหรียญได้กำไรวันละ 1% ก็คือ 100 เหรียญเนี่ยมันก็ถือว่ามากมากพอที่จะไปใช้ชีวิตได้นะครับ แต่สำหรับคนที่มีพอร์ตสัก 100 เหรียญทำกำไร 1%เนี่ยมันก็คือ 1 เหรียญนะครับ 1 เหรียญเนี่ยก็อาจจะยังไม่เพียงพอสำหรับการใช้ชีวิตนั่นเอง เพราะฉะนั้นนะครับอันนี้ก็จะเป็นข้อได้เปรียบนะครับสำหรับคนที่มีเงินทุนในจำนวนที่มากนะครับ ก็คือสามารถวางความเสี่ยงน้อย แต่ยังได้กำไรในจำนวนที่รับได้อยู่ แต่สิ่งสำคัญนะครับสำหรับคนที่มีเงินทุนมากนะครับ มีเงินทุนมาก มีความได้เปรียบสูง แต่ก็ไม่ใช่ว่าจะประมาทโดยง่ายนะครับ สิ่งหนึ่งสำหรับคนที่มีเงินทุนจำนวนมากนะครับ ต้องระวังไว้เลยคืออย่าประมาทนั่นเอง เทรดแบบมีสตินะครับ อย่าประมาทจัดการความเสี่ยงให้ดี เงินทุนน้อยหรือเงินทุนมาก ก็ต้องมีการจัดการความเสี่ยงอยู่ดี ยิ่งเงินทุนมากเท่าไหร่ เราก็ยิ่งใช้ความเสี่ยงในเปอร์เซ็นต์ที่สูงไม่ได้มากเท่านั้น เพราะว่าวันนี้สมมุติเราพอร์ตเราโตเป็นล้านเหรียญเลย แล้วเราใช้ความเสี่ยงเหมือนตอนที่เราเทรด 1,000 เหรียญแบบนี้ กลายเป็นว่า 10% ของ 1 ล้านนะครับ มันคือ 100,000 เหรียญเลย แต่ 1% ของ 1,000 เหรียญเนี่ยมันก็คือ 100 เหรียญมันเรียกว่า gap มันห่างกันมากนะเพราะฉะนั้นเนี่ยยิ่งเงินทุนเยอะมากเท่าไหร่ก็ยิ่งต้องลดความเสี่ยงลงมากเท่านั้นนะครับแล้วคำถามต่อมาคือแล้วอะไรล่ะที่สำคัญที่สุดนะครับไม่ว่าจะเป็นคนที่มีเงินทุนน้อยหรือมีเงินทุนมากนะครับสิ่งที่สำคัญเลยนะครับผมให้ไว้3อย่างนะครับ1คือเรื่องของความรู้นะครับความรู้ในเรื่องเทคนิคความรู้ในเรื่องของตลาดความรู้ในเรื่องของปัจจัยพื้นฐานนะครับเป็นสิ่งที่ต้องมีมากๆนะครับในการที่จะทำให้เราเนี่ยสามารถวางระบบการเทรดได้อย่างแม่นยำนะครับแล้วก็ปลอดภัยมากที่สุดนั่นเองแล้วก็อย่างที่2นะครับคือเรื่องของการมีแบบแผนในการเทรดหรือการบริหารพอร์ตนั่นเองเพราะวันนี้นะครับเราไม่สามารถใช้แผนในการปั้นพอร์ตที่100เหรียญเนี่ยไปใช้กับพอร์ตที่ 100,000 เหรียญได้เพราะงั้นนะครับ100เหรียญเราอาจจะวางแผนไว้แบบนี้ 1,000 เหรียญอาจจะวางแผนไว้อีกแบบนึง 10,000 เหรียญก็อาจจะเปลี่ยนไปเป็นแผนอีกแบบหนึ่งก็ได้เพราะฉะนั้นเนี่ยก็วางแผนวางความเสี่ยงไว้ให้ละเอียดนะครับยิ่งเราวางแผนไว้ละเอียดมากเท่าไหร่นะครับการเติบโตของเราเนี่ยก็จะยิ่งมั่นคงได้มากเท่านั้นนั่นเองแล้วก็อย่างที่3นะครับคือเรื่องของจิตใจนะครับคือเราเนี่ยต้องเรียนรู้นะครับที่จะไม่ประมาทนะครับเรียนรู้ที่จะฝึกควบคุมอารมณ์ตัวเองนะครับแล้วก็ฝึกที่จะหยุดนะครับเมื่อถึงเป้าหมายแล้วหรือเมื่อเกินความเสี่ยงที่เรารับไหวแล้วนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยก็3ข้อหลักๆนี้เลยความรู้การวางแผนและเรื่องของจิตใจนั่นเองก็สรุปเลยนะครับคำถามที่ว่าเงินทุนเนี่ยสำคัญจริงไหมผมก็ต้องบอกเลยว่าแน่นอนครับว่ามันสำคัญจริงมันมีผลก็จริงนะครับแต่สิ่งที่สำคัญมากกว่าก็คือวิธีการที่คุณจัดการทุนเหล่านั้นนั่นเองวันนี้นะครับถ้าคุณมีความรู้เงินทุนน้อยก็สามารถทำให้สำเร็จได้หรือวันนี้ถ้าคุณมีเงินทุนมากแต่ถ้าคุณไม่มีความรู้สุดท้ายคุณก็มีโอกาสที่จะเจ๊งได้อยู่ดีเพราะฉะนั้นนะครับเงินทุนแบบไหนไม่สำคัญสำคัญที่สุดคือมีความรู้หรือเปล่าแค่นั้นเองและสุดท้ายนะครับก็อย่าลืมทำให้เรื่องการเทรดเนี่ยเป็นเรื่องที่การเทรดอย่างง่ายเทรดอย่างเบาสบายทำซ้ำได้นะครับแล้วก็ไปใช้ชีวิตนะครับสำคัญที่สุดเลยสำหรับวันนี้นะครับถ้าทุกคนอยากรู้เรื่องเทคนิคเพิ่มเติมนะครับก็สามารถทักเข้ามาสอบถามเรื่องคอร์สเรียนได้นะครับแล้วก็หวังว่าวันนี้ทุกคนจะได้ประโยชน์กันไปไม่มากก็น้อยนะครับสำหรับวันนี้นะครับผมบอสจาก Life a Boss นะครับก็ขอตัวลาทุกคนไปก่อนนะครับสวัสดีครับ บ๊ายบาย